ลั่นทั้งประเทศเปิ้ล นาครโพสต์สั้นๆถึงแม่แบบนี้สืบเนื่องจากกรณีที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนางภนิดาศิระยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาได้แถลงมีการพูดคุยกับนางภนิดาแล้วยอมรับเป็นคนส่งมือถือแตงโมไปให้บังแจ็คที่อเมริกาโดยส่งทางไปรษณีย์แม่แตงโมอ้างว่าส่งมือถือแตงโมไปให้บังแจ็คเพราะบังแจ็คอ้างว่าจะไปกู้หาหลักฐานว่าแตงโมถูกฆาตกรรมทนายเดชาไม่ยืนยันว่ามีการจ่ายค่าตอบแทนให้แม่แตงโมหรือไม่อีก2วันนางภนิดาจะแถลงด้วยตัวเองแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีการไปแจ้งความหรือไม่แม่แตงโมบอกกับทนายเดชาว่าเป็นสิทธิเสรีภาพที่จะคุยกับใครก็ได้หลังพยายามถามเรื่องการพูดคุยกับบังแจ็คทนายเดชากล่าวว่าตนคิดว่าถ้าเป็นแม่ตอนนี้คงกำลังคิดว่ากูจะเอาไงดีวะล่าสุดเปิ้ล นาครศิลาชัยพิธีกรและนักแสดงอารมณ์ดีได้โพสต์ถึงประเด็นนี้สั้นๆว่าแม่ครับผมอยากร้องไห้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ